เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งสาวสวยสุดสตรองค่ะสำหรับคุณต่าย ชุติมา ทีปนาถนะคะ อดีตภรรยาของคุณทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันค่ะก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าทางด้านคุณต่ายแล้วก็คุณทิมนั้นได้หย่าขาดจากกันแล้วค่ะ แต่ทั้งคู่ค่ะก็มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนนะคะ คือน้องพี่พิมพ์ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณต่ายแล้วก็คุณทิมเนี่ยยังสามารถที่จะกลับมาเจอกันแล้วก็ทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกสาวค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านคุณต่าย ชุติมาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะหลังโดนถามถึงอดีตสามีอย่างคุณทิม พิธาค่ะว่ามีโอกาสรีเทิร์นกันไหมคู่นี้หลังแฟนๆเชียร์ให้คืนดีกัน ซึ่งทางด้านคุณต่าย ชุติมาค่ะก็บอกว่าถ้าณตอนนี้ยังไม่มีโอกาสอะไร อย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของพี่พิมพ์ช่วยกันดูแลลูก ก็มีคนเชียร์มาตลอดเกือบปีแล้ว ถามว่าได้คุยกับคุณทิมไหม ไม่ได้คุยแต่คิดว่าเขาน่าจะเห็นส่วนเรื่องที่ว่ามีคนเชียร์ค่ะให้กลับมาคืนดีกันทางด้านคุณต่ายค่ะก็บอกว่าเธอเองนั้นไม่ได้คิดอะไรค่ะเพราะว่าคนเชียร์ก็คงอยากเห็นกลับมาเป็นครอบครัวคือเป็นความหวังดีให้เขาตลอดแต่ถ้าเป็นคู่รักจะไม่มีและทางด้านคุณต่ายค่ะก็ยังบอกอีกว่าเวลาที่คุยกับคุณทิมเนี่ยจะไม่มีการคุยกันเรื่องอื่นเลยจะมีแค่เรื่องลูกเท่านั้นค่ะแต่ถึงแม้ว่าทางด้านคุณต่าย ชุติมานะคะจะบอกว่าไร้โอกาสรีเทิร์นกับคุณทิมแต่เจ้าตัวเองค่ะก็บอกว่าแอบเป็นห่วงอดีตสามีอยู่บ้างค่ะโดยคุณต่ายบอกว่าเราจะเป็นห่วงแบบรอบนอกมากกว่าเวลาเห็นอะไรที่จะเป็นอันตรายกับเขาและลูกเราเราจะไปเคลียร์ตรงนั้นโดยที่ไม่ได้พูดอะไรกับเขาเราเคลียร์เองแต่ก็มีเรื่องแอบให้ดีใจกันนิดหน่อยค่ะเพราะว่าทางด้านคุณต่ายค่ะบอกว่าเวลาที่คุณทิมนั้นเจอกระแสข่าวต่างๆค่ะคุณต่ายเองก็มีการให้กำลังใจคุณทิมบ้างพร้อมบอกค่ะว่าเขาก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาของเขาเขาเป็นคุณพ่อของพี่พิมพ์เราก็อยากให้เขามีคุณพ่อที่โอเคเราเป็นห่วงลูกเราอันนี้คือเป็นหลักมากกว่าได้ยินแบบนี้แล้วชาวด้อมส้มค่ะคงแอบใจฟูกันไม่น้อยค่ะ